aespa aespa เติมพลังความสดใสพร้อมสะกดทุกสายตาด้วยภาพลักษณ์สุดฮอตในซิงเกิลภาษาอังกฤษเพลงใหม่สุดคูล Better Things Better Things ซึ่งปล่อยออกมาให้แฟนเพลงได้รับฟังทางแพลตฟอร์มสตรีมมิงเพลงออนไลน์ทั่วโลก เช่น Spotify Apple Music iTunes และอื่นๆ รวมถึงมิวสิกวิดีโอของเพลง Better Things ที่รับชมได้ในช่อง SMTOWN ทาง YouTube เพลงซัมเมอร์ตามสไตล์ aespa aespa อย่าง Better Things Better Things เป็นเพลงแดนซ์จังหวะเร็วแบบมินิมอล ความโดดเด่นอยู่ตรงเสียงเครื่องกระทบที่เป็นจังหวะ และรูปแบบจังหวะที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวอีกทั้งยังมีทำนองและคอร์ดที่สดใสเหมาะกับฤดูร้อน ซึ่งช่วยเพิ่มความสดชื่นให้กับเพลงนี้ ในเนื้อเพลงถ่ายทอดข้อความเชิงบวกเกี่ยวกับการเชิญชวนให้ทุกคนใช้เวลากับสิ่งที่มีค่ามากขึ้น สำหรับมิวสิกวิดีโอของเพลง Better Things Better Things แสดงให้เห็นอารมณ์ของน้ำอันลึกลับ ซึ่งเข้ากับบรรยากาศของเพลงยิ่งไปกว่านั้นเสน่ห์ที่แตกต่างของ aespa สามารถดึงดูดสายตาของผู้ชมได้เป็นอย่างดี จากการผสมผสานระหว่างภาพที่สวยงามตระการตาและภาพลักษณ์ที่เหมือนฝันของ aespa ที่ออกผจญภัยครั้งใหม่ นอกจากนี้ aespa aespa เป็นศิลปินเคป๊อปวงแรกที่ได้ขึ้นปก DORK นิตยสารผู้เชี่ยวชาญด้านดนตรีของสหราชอาณาจักร โดยในตอนท้ายของบทความ DORK กล่าวถึงเพลงใหม่ Better Things Better Things ว่าดนตรีของ aespa ช่วงหนึ่งมีพื้นฐานมาจากความทรงพลัง แต่เพลงใหม่ครั้งนี้ไม่ผูกมัดกับ storyline เพลง Better Things ได้ดึงเอาเสียงร้องและการประสานเสียงที่ดีที่สุดออกมา เช่นเดียวกับเพลงประกอบอัลบั้มอย่าง 30 และซิงเกิลภาษาอังกฤษเพลงแรก Life's Too Short ทั้งนี้ aespa aespa กำลังทัวร์คอนเสิร์ตรอบโลกทั้งหมด 14 เมือง ในสหรัฐอเมริกา อเมริกาใต้ และยุโรปโดยเริ่มจากลอสแอนเจลิสเมื่อวันที่ 13 สิงหาคม 2566 ที่ผ่านมาซึ่ง aespa ได้แสดงเพลงใหม่ Better Things เป็นครั้งแรกในคอนเสิร์ต aespa Live Tour 2023 SYNK Hyperline in LA และแฟนคลับให้การตอบรับอย่างร้อนแรงตามด้วยดัลลัสวันที่ 18 สิงหาคม 2566 ไมอามี่วันที่ 22 สิงหาคม 2566 แอตแลนตาวันที่ 25 สิงหาคม 2566 วอชิงตันดีซีวันที่ 27 สิงหาคม 2566 ชิคาโกวันที่ 30 สิงหาคม 2566 บอสตัน วันที่ 2 กันยายน 2566 บรุกลินวันที่ 5 กันยายน 2566 เม็กซิโกซิตี้วันที่ 8 กันยายน 2566 เซาเปาโลวันที่ 11 กันยายน 2566 ซานติอาโกวันที่ 14 กันยายน 2566 เบอร์ลินวันที่ 25 กันยายน 2566 ลอนดอนวันที่ 28 กันยายน 2566 และปารีสวันที่ 30 กันยายน 2566